สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ภาพชัดเสียงชัดไหม สวัสดีนะฮะทุกทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับนายเอเมซอนนะครับ วันนี้มีรายการอะไรมาแนะนำนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำนะครับ เป็นนะครับท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อพัฒน์ครับ รุ่นราชานะครับ เวสเทพฮะนี่ฮะเป็นขนาดองค์บูชาแปดนิ้วนะครับ องค์สีทองใหญ่นี่คือเป็นองค์ <coughs> สมนาคุณยกลังนะ ส่วนรายการนี้เป็นองค์เพนนะครับ รายการนี้เป็นองค์เพนนะครับ องค์เพนสีเขียว นี่ฮะกายเขียวนะครับ แล้วก็ทรงเครื่องนะครับ เป็นทรงเครื่องเพนนะครับ สีสันเป็นไงมั่ง สวยงามนะฮะ นี่ฮะ นายเอเมซอนเปิดแบ่งปันบูชานะ มีทั้งลุ้นซีนเดิม แล้วก็ที่แกะเนื้อแล้ว ถูกใจสีอะไรเนื้ออะไรก็ลองติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ หมายเลขโค้ดนี้เป็นเลขหนึ่งเจ็ดนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ พิเศษรุ่นนี้ก็คือว่าเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งอ่ะไปแลกกระบองได้นะครับ ไปแลกกระบองได้ถามว่าทำไมต้องเป็นเลขหนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็คืออายุหลวงพ่อพัฒน์อะไรครับ ครบรอบนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งปีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูเลขโค้ดกัน อืม นี่ฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับ นี่องค์ใหญ่องค์สิบสองนิ้วนะครับ องค์นี้เป็นองค์สิบสองนิ้วนี่ฮะ แล้วก็ลุ้นเดิมซีนเดิมก็มีแบ่งปันนะพี่ๆเพื่อนๆใครอยากได้ก็ลองสอบถามทักทาย inbox กันเข้ามาได้นะครับแล้วก็โทรเบอร์มาก็ได้นะครับอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะทิ้งข้อความไว้ลิงก์ด้านล่างนะนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาก็สอบถามได้ครับ แอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาได้นะครับนายเอซัง เอส เอ นะครับ อ่ะนี่ นะครับวันนี้ก็มารีวิวเร็วๆนะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้เพื่อนๆได้ดูด้วยสักลุ้นหนึ่งนะครับเปิดลุ้นเดิมซีนเดิมเลยนะครับเพราะว่ายังไงผมก็เปิดแบ่งปันอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะลุ้นแบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะลุ้นเนื้อแบบว่าเอ้ยองค์เพนหรือว่าแบบ ลองไหว้ปู่เวทดูว่าเออปู่ให้หนูได้สีนั้นสีนี้อะไรเงี้ยก็ลองทักทายกันมาได้เดี๋ยวผมจะลองเปิดแกะให้ดูสักลุ้นหนึ่งนะนะครับว่าเป็นยังไงอ่ะมา ผมเลือกเลขนี้แล้วกันนี่หยิบมาใกล้ๆมือเลยสามสอง นะครับนี่ฮะสามสองปั๊บนี่อ่ะใครอยากจะเปิดแบ่งปันนะครับก็ทักทายเข้ามาแล้วกันนะนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยทั้ง Facebook ใน Amazon นะครับเพจ Amazon แบ่งปันพระใหม่นะครับก็ลองเข้ามาดูนะครับเผื่อมีรายการไหนถูกใจนะพี่อ่ะผมลองแกะให้ดูนะสักลุ้นหนึ่ง เผื่อเป็นรายการสวยๆนะครับใครตามหาอยู่ก็ลองสอบถามได้นะครับผมเปิดแบ่งปันหมดก็ไลฟ์ทุกวันนะครับตั้งแต่สองทุ่มนะครับจนถึงช่วงสี่ทุ่มนะครับเวลาไม่แน่นอนแล้วแต่ภารกิจฮะ เพราะว่าตัวผมเองต้องบอกก่อนว่าไม่ได้ไลฟ์พระเป็นหลักนะก็ มีอาชีพอื่นด้วยนะครับที่เป็นอาชีพประจำนะครับมาทำพระมาไลฟ์พระด้วยความชื่นชอบนะครับสะสมบูชานะครับศึกษาก่อนสะสมบูชานะครับทุกท่านอ่ะมามาร่วมลุ้นกันครับรายการนี้ผมเปิดให้ทุกท่านได้ดูกันเปิดมาเป็น องค์สีทองนี่องค์สีทองฮะเดี๋ยวเรามาดูความสวยงาม ขององค์สีทองกันดูนะครับ นะครับ ปั๊บ มีหลายรายการเดี๋ยวผมจะแปะใบรายการไว้ให้นะไม่ไม่ได้แปะใบรายการผมจะลงรูปไว้ให้ นะครับรายการต่างๆสวยนะครับรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าทีมงานคุณหวันวิสาเนี่ยนะครับทำงานชัดเจนมากๆนะครับเป็นผู้สร้างที่โอเคเลยนะครับรับผิดชอบเคลมทุกกรณีนะเนี่ยทุกคนดูนะวัสดุที่เขาห่อมานะครับจะเป็นกล่องโฟมแล้วก็ขึ้นรูปเป็นท้าวเวสสุวรรณนะมันจะได้รับความเสียหายยากมากครับทุกคน ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยยากมากนะครับ อ่ะนี่อันนี้ผมเปิดให้ทุกคนดูเลยนะนี่องค์สีทองนะทุกคนสวยไหม นะครับนี่ฮะสวยจริงๆเนาะนะครับครบทุกสีเลยทุกคนดูครับโอ้โห นี่นะ เลขอะไรฮะสองสามห้าโอ้โหน่าจะเป็นสองสามสี่นะน่าจะเป็นเลขเรียงอ่ะสองสามห้าครับรายการนี้นี่ครับองค์สีทอง นะครับโอ้โหเป็นไงสวยไหม นะครับโอ้โหเป็นไงนะครับ แจ่มมากๆฮะทุกท่านทุกคนนี่ฮะผมก็เปิดแบ่งปันบูชาให้ทุกคนได้ เปิดลุ้นด้วยได้แบ่งปันด้วยนะครับก็ลองทักทายสอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะฮะ นะครับส่วนรายการรายละเอียดต่างๆใช่ไหมก็เป็นลุ้นเนื้อเอาอะครับถ้าเกิดว่าเปิดแบบเป็นซีนเดิมนะครับก็จะลุ้นเนื้อมีมีสีดำล้วนสีแดงหมากนะครับแล้วก็เป็นสีมันปูนะครับแล้วก็สีบลอนเทานะครับเป็นอ่าเขาเรียกว่าลายการเพ้นท์ลายการลงยานะครับผมอันนี้เป็นลังธรรมดานะถ้าเป็นลังนำเลิกเขาจะตอบว่านำเลิกนะครับเขาจะตอกนำเลิกเลขโค้ดจะอยู่ด้านหน้านะครับถ้าเป็นลังนำเลิกนะนะครับ ลังนำเลิกสร้างไม่ถึงร้อยลังครับอยู่หลักสิบนี่แหละนะครับไม่รู้เท่าไหร่นะครับอ่ะนี่นะผมก็มาเปิดแบ่งปันนะครับทำรีวิวให้ทุกท่านประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามอยากทักทายเข้ามาพูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นก็สามารถสอบถามได้นะนะครับผมอ่านี่ฮะต้องบอกก่อนนะว่าราชาเวทเทพเนี่ยเป็นรุ่นที่สองนะเออรุ่นแรกนี่ก็ทำออกมานะครับองค์เท่ากันเลยนะครับแต่ว่าจะมีความแตกต่างของตรงใบหน้าท่านนะครับแล้วก็ เรื่อง รูปแบบรายละเอียดต่างๆกระบองก็แตกต่างนะครับรุ่นแรกผมก็มีอยู่ผมบูชา เป็นองค์เรืองแสงไว้องค์หนึ่งนะครับเป็นองค์เรืองแสงไว้องค์หนึ่งเดี๋ยวผมเอามาเทียบให้ดูแล้วกันนะครับว่าระหว่างรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะอ่ะทุกคนแป๊บหนึ่งนะครับ อีกองค์หนึ่งต้องไปเอาที่หิ้งนะครับบูชาไว้แป๊บหนึ่งนะ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นกายเรืองแสงนะนี่อันนี้จะเป็นสีเรืองแสงฮะ สังเกตที่ด้านหน้าท่านเห็นไหมฮะจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับกระบองก็ต่างกันนะครับ ทรงเครื่องนี่รู้สึกว่ารุ่นสองนี่จะรายละเอียด รายละเอียดจะ ละเอียดกว่าครับ นะครับรุ่นสองนี่รายละเอียดจะละเอียดกว่านะเท่าที่ผมดูนะครับเท่าที่ผมดูนะ นะครับใบหน้าท่านต่างกันนะครับ นี่ฮะ ส่วนรายละเอียดอื่นคล้ายๆกัน คล้ายๆกันแต่ใบหน้าท่านนะฮะต่างกันฮะดูฮะทางด้านซ้ายมือนี่จะดูหน้าดุๆเนาะ จะดูหน้านี่จะดุกว่าทางด้านขวามือนี่จะเป็นหน้าออกแนวแบบว่าเป็นแนวเทพนะครับอ่าเป็นแนวเทพนะครับอ่ะนี่ประมาณนี้นะครับทุกท่านใครสนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนรายการอะไรนะผมเปิดแบ่งปันให้หมดทุกรายการนะครับรู้กันอยู่รู้กันอยู่กับนายเอ อะเมซอนนะฮะ นะครับ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบสามเดือนกรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ฮะมีแบ่งปันหลายรายการเลยนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับบูชาท้าวเวสสุวรรณหรือว่าบูชาพระของหลวงพ่อพัฒน์นะครับรุ่นนี้เป็นพระของหลวงพ่อพัฒน์ปลุกเสกสองวาระใหญ่นะครับ พิธีดีนะครับปัจจัยมอบถวายวัดนะครับชัดเจนนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ละกันใครมีอะไรจะสอบถามก็สามารถพิมพ์ข้อความไว้ด้านล่างนะครับผมสอบถามผมได้เลยนะฮะก็ส่วนวันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้ละกันแล้วก็จะเปิดแบ่งปันประมาณนี้ละกันนะครับใครสนใจรายการไหนสอบถามกันเข้ามาได้นะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับเอ่อ add friend add เฟซบุ๊กมาได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนายเอ อะเมซอนก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงบางทีเบอร์โทรอ่ะตรงโปรไฟล์ผมเปลี่ยนเบอร์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันนะพยายามดูที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับถ้าบังเอิญแล้วผมยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์นะครับถ้าบังเอิญผมยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์นะหมายถึงใน ในโปรไฟล์ที่ผมแปะไปนะแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วทุกคนก็ดูตามนั้นเลยนะครับผมก็ add ไลน์มาเหอะยังไงก็ติดต่อได้อยู่แล้วครับผมลิงก์ไลน์ค่อนข้างชัวร์อยู่แล้วนะครับไปไปแล้วครับผมทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับ